มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลุงพลกลับบ้านแห่ซื้อหวยตามลุงพลค่ะ เรียกได้ว่ายังเป็นเรื่องราวที่สังคมยังคงจับตามองนะคะ ว่าเรื่องราวเหล่านี้บทสรุปจะเป็นอย่างไร ใครคือผู้ร้ายตัวจริง จากกรณีการหายตัวของน้องชมพู่ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งครอบครัวเร่งการออกค้นหาจนกระทั่งพบเป็นศพอยู่กลางป่า บนเขาภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้านประมาณ ห้า กิโลเมตรนะคะ และล่าสุดนายนรินทร์หนึ่งในผู้ต้องสงสัยถูกจับในคดีอนาจารเด็ก ห้า ขวบ ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง ตามที่นำเสนอข่าวค่ะ ล่าสุดวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน หกสาม นะคะ ทีมข่าวอมรินทร์ทีวี เดินทางมาพร้อมกับนายชัยพลวิภา นางสมพรหลาโพ น้องโอม และน้องน้ำมนต์ค่ะ ซึ่งเดินทางมาที่อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร เพื่อมาที่บ้านเกิด เนื่องจากบิดาของลุงชัยพลเพิ่งเดินทางกลับมาถึงบ้านนะคะ เมื่อช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน หกสาม เมื่อมาถึงลุงชัยพลก็นั่งพูดคุยกับครอบครัวค่ะ โดยเฉพาะคุณพ่อนะคะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันประมาณ หก เดือน โดยนายผ่องวิภาผู้เป็นพ่อเปิดเผย ว่าตนเองไม่ได้เจอกับลูกราว หก เดือนตั้งแต่ช่วงปีใหม่ ซึ่งล่าสุดได้คุยกันราวหนึ่งครั้งตั้งแต่มีเรื่อง ตอนนั้นได้ถามเรื่องราวว่าเป็นอย่างไร ซึ่งลูกชายก็ยืนยันกับพ่อว่าไม่ได้ทำ ไม่ได้ก่อเหตุ ไม่ต้องกังวลอะไร และลูกชายบอกกับตนว่าไม่อยากให้หลานตายฟรี ส่วนตัวไม่ได้ห่วงอะไรมากมาย ลูกชายก็โตแล้ว เชื่อมั่นในตัวลูกชาย หลังจากเห็นลูกถูกค้นบ้านตนไม่ได้คิดอะไรมาก ตนก็ขำมากกว่า เพราะว่าตำรวจก็คงทำงานแบบนี้อยู่แล้ว ลูกชายคนนี้เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้ว หลายคนสอบถามอะไรๆ ลูกชายก็มักจะช่วยเหลือ ตนพูดได้เลยว่าลูกชายไม่มีทางก่อเหตุ เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ตั้งแต่เด็กเป็นเด็กดี หากวันหนึ่งถูกหมายจับ ตนไม่ได้คิดจะประกันตัว คนผิดก็ต้องรับผิด โทษที่ก่อเหตุถึงขั้นประหารชีวิต ช่วงแรกๆลูกชายอาจจะเสียหลักเพราะว่าเหมือนทำดี ไม่ได้ดี ตนก็ให้กำลังใจลูก บอกไม่ต้องห่วงหากไม่ได้ทำผิด ส่วนเรื่องเด็กไปตายบนภูเองนั้น ตนคิดว่าไม่มีทางเดินไปได้เพราะว่าไกลเกิน หากจะเป็นผีสางเจ้าที่เจ้าทาง ตนก็คิดว่าคงเป็นไปไม่ได้เช่นกัน นางภาวิภา มารดาของลุงชัยพลเปิดเผย ว่าตนเองสบายใจขึ้นกว่าครั้งที่ผ่านมา เพราะว่าลูกก็ดูสบายใจขึ้น ที่ผ่านมาก็ติดตามข่าวมาเป็นระยะระยะ เพราะเป็นห่วงลูกชาย ตนยังมั่นใจในตัวของลูกชาย เชื่อว่าไม่ใช่คนร้าย และที่ลูกชายออกตัวออกหน้าตลอดเพราะว่ารักหลานคนนี้มาก จากนั้นลุงชัยพลได้เข้ามากราบพ่อและแม่นะคะ ก่อนจะโอบกอด ซึ่งพ่อและแม่มีการให้พรลุงชัยพล ระบุว่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ไม่ต้องกังวล อีกสิบปียี่สิบปี คนผิดต้องได้รับโทษ หากตัวเองไม่ได้ทำก็จงมั่นใจ ไม่ต้องกังวล ซึ่งลุงชัยพลน้ำตาคลอ ที่ได้มีโอกาสกลับมาหาพ่อ แม่ ป้าแตนและลูกๆก็เข้าไปกราบปู่กับย่าเช่นกัน ซึ่งปู่กับย่าก็ให้พร ให้เติบโตเป็นคนดีเชื่อฟังพ่อและแม่ นายชัยพลเปิดเผยว่าตนตั้งใจเดินทางมาหาพ่อหลังจากทราบว่าพ่อเพิ่งเดินทางกลับมาจากชลบุรี ซึ่งตนตั้งใจเดินทางมา โดยไม่ได้เจอกันนาน พ่อเองก็ให้กำลังใจกันและกัน ตนก็มีกำลังใจมากขึ้นหลังจากได้เจอพ่อและแม่ ซึ่งพ่ออาจจะไม่ได้ให้พร ซึ่งพ่อบอกว่าผิดก็ว่าไปตามผิด ใครทำก็ต้องได้รับโทษ คนทำมีโทษถึงประหารชีวิต ทั้งนี้ยอมรับว่าตนเป็นห่วงหลานมาก ทำให้สิ่งที่แสดงออกไปอาจทำให้คนจับผิดว่าตนนั้นออกนอกหน้าเกินไป แต่ที่ตนทำไปเพราะว่ารักหลาน ถือว่าทำดีที่สุดแล้วค่ะ ก่อนกลับนะคะ ลุงชัยพล ได้ให้สลากกินแบ่งรัฐบาลกับแม่สามใบได้แก่ สองสามสี่ศูนย์ สามศูนย์ สองเจ็ดแปด สองสี่ศูนย์ เก้าศูนย์สี่ ห้าแปดศูนย์ จากนั้นลุงชัยพล มาเดินตลาดสดเทศบาลตำบลวานรนิวาสนะคะ ซึ่งเมื่อมาถึงได้รับกำลังใจจากชาวบ้านจำนวนมากค่ะ มีคนมาขอถ่ายรูปแล้วก็จับมือให้กำลังใจนะคะ ชาวบ้านยังให้ลุงชัยพลเขียนเลขหวังได้โชคค่ะ ซึ่งลุงชัยพลเขียนให้นะคะเป็นเลขเจ็ดสี่แปดแล้วก็เจ็ดสอง เมื่อชาวบ้านในจังหวัดสกลนครพบเจอลุงชัยพลแล้ว จึงแนะนำให้เดินทางมาพบหมอธรรมคนหนึ่งในจังหวัดสกลนครนะคะ ชื่อว่าหมอเชียงบัว เมื่อทีมข่าวมาถึงได้ให้แต่งขันห้าก่อนวางขันเพื่อดูหาเบาะแสคนร้าย หลังจากหมอธรรมรับขันแล้วได้แตะไปที่เหรียญบาท ซึ่งใช้แทนเงินแดงสมัยก่อนนะคะ จากนั้นหยิบเหรียญขึ้นมาทาบไว้ที่อกค่ะ และสวดบทต่างๆนะคะ จากนั้นมีการหยิบขันขึ้นสวดเพื่อให้เปิดทางธรรม จะได้เห็นสิ่งที่อยากเห็น หมอธรรมใช้เวลาสวดประมาณห้านาทีปรากฏว่าพยายามมองเท่าไหร่ก็มองไม่เห็นคนร้าย หมอธรรมเชียงบัวระบุว่าเดี๋ยวจะลองเรียกธรรมอีกครั้ง ปรากฏว่าเมื่อมีการยกขันห้าอีกครั้งก็ไม่สามารถดูอะไรได้ค่ะ โดยหมอธรรมระบุว่ามีหลายปัจจัยที่ทำให้ดูไม่ได้ วันนี้เป็นวันพระที่ปกติจะไม่มีการทำพิธีนะคะ รวมถึงเรื่องที่ให้ค้นหาเป็นเรื่องที่ตนไม่เคยทำ ทำให้ไม่สามารถดูได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ